วิธีการก็คือ วิธีการก็คือเราจะเอาตรงนี้ไปวางที่พื้นนะครับพื้นเรียบๆนะครับ เพื่อนๆพื้นเรียบๆที่ใดที่หนึ่งนะครับที่เราจะทำเรียงๆกันเรียบร้อย ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับที่กดจอกดใจมาให้นะครับผมเนี่ยครับเราจะพลิกแบบนี้นะ เอาไปวางที่พื้นนะครับเอาไปวางที่พื้นดินตรงไหนก็ได้นะครับเรียบๆหน่อยนะเราจะทำการถอดพิมพ์ นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแผ่นรองนะครับ วิธีการคือพอเราใส่ถาดนี้เรียบร้อยนะครับ ปูนหนึ่งถุงผสมแล้วทำได้กี่ก้อนใช่ไหมครับพี่เลื่อยเปื่อยทำได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก้อนครับ ทำได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก้อนนะครับหนึ่งสองห้าวางแม่เหล็กลงไปแบบเดียวกันเลยครับผม ทีนี้เราจะถอดพิมพ์แบบนี้นะดึง เขาจะมีด้านหนึ่งนะครับเป็นโค้งแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมดึงเราจะดึงออกเลย ดึงแบบนี้นะครับฟืดแบบนี้ครับ สมมติตรงนี้เป็นพื้นเรียบๆที่บ้านเรานะครับมุมใดมุมหนึ่งนะครับเราจะถอดแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะถอดแม่พิมพ์ออกเลยแบบนี้นะครับเพื่อนๆเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ย เราก็จะวางแบบนี้เขาที่พื้นจนกว่าเขาจะแห้งเราถึงจะยกออกไปใช้งานนะครับ ก้อนต่อมาเราก็จะเรียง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 กันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับถ้าใครยังไม่มีตัวแผ่นรองแบบนี้นะ ใครยังไม่มีแผ่นรองให้เพื่อนๆใช้ตัวนี้เป็นตัวถอด ถอดพลิกแม่พิมพ์นะครับผมอันนี้แถมไปในชุดผลิตแล้วนะครับ แถมไปในชุดผลิตนะครับเพื่อนๆใช้ ใช้ไปวางในพื้นเรียบๆนะครับพื้นหน้าบ้านข้างบ้านนะครับ ถอดปุ๊บวางกับพื้นได้เลยนะครับแต่ถ้ามีตัวนี้ก็สะดวกครับเราทำงานจุดเดียวก็ยกไปวางนะครับยกไปวางได้ นะครับอ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเพื่อนๆผมจะพา เพื่อนๆมาดูการทำเป็นสีนะครับทำสีเนาะ เพื่อนๆอยากอยากให้เขามีหน้าท็อปแบบนี้นะครับ เป็นสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีฟ้านะครับ นะครับโดยเราจะผสมสีผสมคอนกรีตนะครับเข้าไปที่ส่วนผสมธรรมดาแบบนี้นะครับเพื่อมาทำตรงหน้าเขานะครับ ทำเฉพาะส่วนหน้านะครับ อ่าทำบางๆเฉพาะส่วนหน้านะครับเพื่อนๆดูนะบางๆแค่นี้เองนะ วิธีการครับวิธีการครับเพื่อนๆ เราจะแบ่งส่วนผสมแบบปกตินะครับมาส่วนหนึ่งนะครับมานิดหนึ่ง แบบนี้นะครับ แบ่งมาแบบนี้นะเราจะใช้สี สีผสมซีเมนต์นะครับสีผสมซีเมนต์นะครับ ที่ผมใช้ผมจะใช้ยี่ห้อนี้นะ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม อยู่ในตะกร้าเก้านะครับ นะครับอยู่ในตะกร้าเก้านะครับ เทลงไปนะครับเพื่อผสมกับ ส่วนผสมปกตินี่เลยนะครับใส่ลงไปนะ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆที่เราทำเยอะๆเราจะชั่งตวงเอานะเช่นแบ่งไอเนี้ยมาหนึ่งกระป๋องนะครับส่วนผสมธรรมดาหนึ่งกระป๋องใช้สีเท่าไหร่แล้วก็ ตั้งไว้นะครับเป็นมาตรฐานนะสีเราจะได้เสมอเสมอกันนะครับ จากนั้นเราจะผสมให้สีเนี่ยผสมกับตัวส่วนผสมธรรมดาเราแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ สีเราอ่ะมันจะตัวสีตัวเนี้ยมันจะเม็ดละเอียดมากนะครับมันจะซึมมันจะแทรกซึมเข้าไปจับ กับตัว ปูนกับทรายพวกเนี้ย ดีมากเลยนะครับ จนมันไม่มองไม่เห็นเนื้อ เนื้อปูนอ่ะ เพื่อนๆมันสามารถแทรกเข้าไปจนมองไม่เห็นเนื้อปูนเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับผสมแป๊บเดียวเนี่ย เนี่ยมันจะมองไม่เห็นเนื้อปูนแล้วนะครับมันเม็ดละเอียดมากนะครับ ประโยชน์ของสีตัวนี้ก็คือมันจะอยู่กับก้อนอิฐของเรานะครับ ตลอดนะครับ มันจะไม่ไม่อ่าเขาเรียกอะไรมันจะไม่ลอกออกพูดง่ายๆมันไม่เหมือนทาสีนะครับตัวนี้จะผสมในเนื้อคอนกรีตเข้าไปเลยนะครับ อายุการใช้งานมันก็เท่ากับก้อนคอนกรีตก้อนอิฐของเราเลยนะครับ พอผสมเสร็จเราจะแยกออกมาแบบนี้นะ เพื่อนๆผสมเสร็จเราจะแบ่งมาแบบนี้นะครับ แยกไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆแยกไว้ตรงนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ เราจะเอาแม่พิมพ์นะครับมาวางปกติเลยใส่ถาดครับ ใส่ถาดลงไปนะเพื่อนๆถาดลงไป นะครับล็อก ล็อกนะครับนี่ถาดอยู่ข้างล่างนะ ขั้นตอนต่อมาให้เอาตัวที่เป็นสีนะครับที่เราผสมไว้นะครับเพื่อนๆเอาใส่ลงไปในถาดตัวนี้เลยนะครับบางๆแต่ให้ทั่วถึงนะ บางๆแต่ให้ทั่วถึงแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ เนี่ยเราจะเกลี่ยเกลี่ยให้กระจายทั่วถาดนะ เกลี่ยให้กระจายทั่วถาดเลยอย่าให้มีช่องว่างเหลือนะครับ เพราะถ้ามีช่องว่างเนี่ยตัวสีธรรมดามันจะ แหลมออกมานะครับมันจะไม่สวยเพื่อนๆมันจะไม่สวยเลย ให้กระจายให้ทั่วทั่วถาดเลยนะครับแบบนี้นะ เนี่ยกระจายทั่วๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อมา ให้ใส่ส่วนผสมธรรมดาลงไปเลยครับทีนี้นะ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะ ฟึบแบบนี้ครับจากนั้นใช้ไม้ครับไม้ตำที่แถมไปให้นะเพื่อนๆตำเลย ตำให้แน่นแบบนี้นะครับ ตำให้แน่นเลย ยิ่งแน่นยิ่งดีนะเพื่อนๆยิ่งแน่นก้อนอิฐเรายิ่งแข็งแรงจากนั้นใช้เกียงขัดมันครับ ขัดนะครับเพื่อนๆให้ส่วนผสมนี่เสมอกับขอบแบบนี้ครับ แบบนี้นะ ให้เสมอกับขอบเลยนะครับ จากนั้นครับเพื่อนๆใช้แผ่นรอง มาทำการพลิกแผ่นนะครับถอดแม่พิมพ์ แบบนี้นะครับพลิกฟึบมา ตัวถาดจะมาอยู่ด้านบนแล้วนะตอนนี้นะ ถาดที่เราโรยสีไว้จะมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับ อยู่ข้างบนแล้วเพื่อนๆเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะถอดตัวเป็นสีให้ดูแล้วนะครับ รบกวนเพื่อนๆเคาะจอเคาะใจนะครับเพิ่มค่าการมองเห็นให้เพื่อนๆท่านอื่นนะครับผมนะครับ เพื่อนท่านอื่นแล้วเขาจะได้มาดูนะครับ มาดูไลฟ์สาธิตการผลิตเหมือนเรานะครับเหมือนพวกเราทุกคนเนาะ จากนั้นนะครับพอพลิกเสร็จเราจะใส่แม่เหล็กเหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆทุกคนเคาะจอเคาะใจเข้ามาเลยนะครับเราจะใส่แม่เหล็กวางที่ถาดนะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆปลดล็อกครับปลดล็อกแบบนี้นะ เอานิ้วโป้งครับกดที่ถาดนิ้วที่เหลือจับปีกด้านข้างยกขึ้นตรงๆแบบนี้นะครับ ยกขึ้นตรงๆแบบนี้นะตัวกรอบนอกหลุดออกมาแล้วครับ หลุดออกมาแล้วนะ จากนั้นดึงแม่เหล็กครับเพื่อดึงถาดออกแบบนี้ครับ นี่เรียบร้อยครับเพื่อนๆสวยๆออกมาแล้ว ง่ายๆแบบนี้เลยนะ เนี่ย เป็นสีเฉพาะตรงหน้าท็อปเรานะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆสวยๆแบบนี้เลยครับ เนี่ย เป็นอิฐตัวหนอนของเราเป็นไซส์มาตรฐานที่ขายตามท้องตลาดนะครับ ใช้สี่สิบก้อนต่อหนึ่งตารางเมตรนะเพื่อนๆตัวนี้ สี่สิบก้อนต่อหนึ่งตารางเมตรครับ ต้นทุนในการผลิตสีแบบนี้นะครับเป็นเป็นก้อนแบบนี้เนี่ยต้นทุนเขาจะอยู่สามบาทนะครับต่อก้อน นะครับ ทรายเป็นทรายหยาบหรือทรายละเอียดก็ได้นะครับผม นะครับพี่ปากาศใช่ไหมครับ นะครับ นะครับก้อนต้นทุนเขาจะอยู่ที่สามบาทนะ ตัวถ้าทำสีนะครับ ราคาขายผมจะขายที่เก้าบาทนะครับเก้าบาทต่อก้อนนะถ้าเป็นแบบทำสีครับ นะครับต้นทุนสามขายเก้านะแบบสี ถ้าเป็นแบบ ไม่ทำสีแบบนี้นะครับ ต้นทุนจะอยู่ที่สองบาทนะครับขายเจ็ดนะครับ ต้นทุนสองขายเจ็ดนะอันนี้ต้นทุนสามขายเก้านะครับ เพื่อนๆมีกำไรที่ห้าบาทกับหกบาทนะ มือใหม่เพื่อนๆใช้แม่พิมพ์ตำมือตัวนี้ครับ เพื่อนๆทำได้เป็นร้อยก้อนสบายๆนะครับถ้าชำนาญก็สองร้อยก้อนขึ้นไปต่อวันนะ นะครับทำได้ร้อยก้อนอ่ะมือใหม่เนี่ยเพื่อนๆห้าร้อยถึงหกร้อยบาทนะห้าร้อยถึงหกร้อยบาทเพื่อนๆสามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองได้นะครับ นะครับตะกร้าที่สี่นะเพื่อนๆแม่พิมพ์ตำมืออิฐตัวหนอนนะครับเดี๋ยวผมทำสีให้ดูอีกก้อนหนึ่งนะ ทำสีแบบนี้ให้ดูใหม่นะครับอีกก้อนหนึ่งแบบเนี้ยต้นทุนสามขายเก้านะเพื่อนๆข้างนอกเขาขายก้อนละสิบถึงสิบสองนะครับแล้วแต่พื้นที่ ตัวเนี้ยสิบถึงสิบสองบาทนะครับแล้วแต่พื้นที่ครับ ตัวนี้ที่ขายเจ็ด ข้างนอกขายแปดถึงเก้าบาทนะครับนะครับเพื่อนๆเช็คดูได้นะแล้วแต่พื้นที่ ทีนี้เรามาดูผมทำสีอีกรอบหนึ่งนะให้วางกรอบเอาตัวที่มีตุ่มนะครับเขาจะมีตุ่มล็อกนะครับวางด้านล่างนะครับแบบนี้นะ วางด้านล่างแบบนี้นะครับจากนั้นเพื่อนๆวางถาดครับเข้าไปในแม่พิมพ์นะครับ ที่ตัวกรอบเราแบบนี้นะครับวางถาดเข้าไปเลย จากนั้นทำการล็อกนะครับล็อกตัวนี้นะ ล็อกนะถาดเขาจะอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆ ถาดอยู่ด้านล่างแล้วนะจากนั้นเพื่อนๆใส่ ที่เราผสมสีไว้นะครับเป็นสีผสมซีเมนต์นะครับยี่ห้อ ตัวนี้นะครับ เอ ที เอ็ม อยู่ตะกร้าเก้านะเพื่อนๆลองไปดูได้นะครับเราจะใส่ส่วนผสมที่เราผสมเรียบร้อยเนี่ยเข้าไปที่หน้าท็อปเขานะครับ ทำแล้วกระจายให้ทั่วนะ แบบนี้นะครับ เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วถาดนะครับอย่าให้มีช่องว่างเหลืออยู่ครับ ให้ทั่วถาดเลยนะ นะครับแบบนี้นะครับ เกลี่ยให้ทั่วถาดแบบนี้นะครับจากนั้นใส่ส่วนผสมปกติลงไปครับเพื่อนๆแบบนี้ครับ ใส่ส่วนผสมปกติลงไปแบบนี้นะ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับใช้ไม้ ไม้ตำให้แน่นนะครับแบบนี้เลย ตำให้แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นเพื่อนๆเห็นว่ามันไม่แน่นมันตำได้อีกเติมเข้าไปอีกครับ เติมเข้าไปแล้วก็ตำให้แน่นแบบนี้นะครับตำให้แน่นเลย แบบนี้นะครับแล้วก็ขัดขัดขัดครับ จากนั้นใช้เกียงขัดมันนะครับปาดส่วนผสมให้เสมอขอบครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับให้เสมอขอบนะ เพื่อนๆให้เสมอขอบแบบนี้นะครับจากนั้นครับเพื่อนๆ ใช้แผ่นรองนะ มาทำการพลิกแม่พิมพ์นะครับแบบนี้นะครับ ปิดแบบนี้พลิกแม่พิมพ์ขึ้นฟึบแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับจากนั้นเพื่อนๆใช้นะครับตัวนี้นะครับขอบคุณเช่นกันครับปากาศที่มาร่วมชมไลฟ์นะครับ ไม้ตำแถมไปให้ครับพี่คนล่าฝัน ไม้ตำแบบนี้แถมให้ไปเลยนะครับในชุดผลิตครับ แถมไปในกล่องเลยครับนะครับเอาแม่เหล็กนะครับติดที่ถาดไว้นะครับ ปลดล็อกสองข้างจากนั้น กดนิ้วโป้งกดที่ถาดนะครับ ยกปีกสองข้างขึ้นตรงๆแบบนี้นะครับยกขึ้นตรงๆแบบนี้นะครับ ดึงที่แม่เหล็กครับเพื่อดึงถาดขึ้นนะแบบนี้นะครับ จะได้แล้วครับอิฐตัวหนอนสวยๆนะครับสีแดงนะครับตามที่เราผสมมานะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับสวยๆเลย นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยต้นทุนสามบาทราคาขายผมขายที่เก้านะครับ นะครับแบบนี้เลยครับผมง่ายๆนะครับ วันหนึ่งมือใหม่ทำได้เป็นร้อยก้อนครับ นะครับส่วนผสมที่ใช้ก็คือใช้ผสมปูนกับทรายนะ อัตราส่วนปูนหนึ่งส่วนทรายสองส่วนครับ ปูนหนึ่งทรายสองนะ ปูนใช้เป็นปูนปอร์ตแลนด์นะครับหรือปูนโครงสร้าง ทรายใช้เป็นทรายหยาบก็ได้ทรายละเอียดก็ได้นะครับเอาที่มีในพื้นที่นะครับผม นะครับผสมให้เข้ากันครับปูนหนึ่งทรายสอง ผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วเติมน้ำครับผสมน้ำเข้าไปพอหมาดๆก็คือ กำกำมาเป็นก้อนแบบนี้ได้นะครับหมาดๆกำเป็นก้อนผสมน้ำนะครับปากาศ ผสมน้ำในส่วนผสมปูนกับทรายนะครับให้พอหมาดๆพอกำเป็นก้อนได้แบบนี้นะครับพอผสมคลุกเคล้าแล้วเป็นก้อนนะครับ นะครับแบบเนี้ย หมาดๆแบบนี้นะครับ ไม่อ่าหลังจากที่เราทำเสร็จเราจะผึ่งลมนะครับ นะครับพี่แก่ลาดกระบังนะครับเราจะผึ่งลมไว้ในที่ร่มๆนะครับเราไม่เอาไปตากแดดเพราะว่า เพราะว่าแดดมันจะทำให้แห้งเร็วเกินไปครับ อ่าใช่ปูปูนขุยหนูคล้ายๆกับที่เราไปปูกระเบื้องนะครับแบบคล้ายๆกัน นะครับ ถ้าเราเอาไปตากแดดนะมันจะแห้งเร็วเกินไปครับ มันจะแห้งเร็วเกินไปมันจะทำให้ขอบหรือตรงหน้าเนี่ยมันลุ่ยนะครับ บล็อกสี่ บล็อกสี่เหลี่ยมเดี๋ยวนะครับผมอ่านไม่ทัน บล็อกสี่เหลี่ยมนี้นะครับตัวแม่พิมพ์แบบนี้ มันจะต่างตรงแค่ผสมน้ำนะครับขั้นตอนผสมน้ำผสมให้จนกลายเป็นคอนกรีตเหลวแค่นั้นเองครับ แล้วก็เทเข้าไปในแม่พิมพ์นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับต่อไปเลยนะครับ หลังจากอิฐตัวหนอนแล้วผมจะทำอิฐบล็อกนะครับตะกร้าสามให้ดูเสร็จแล้วผมจะเทแผ่นให้ดูนะครับ จะเทแผ่นให้ดู บล็อกตัวหนอนแบบพลาสติกมีอยู่ครับแต่ผมผมไม่ได้เอามาปักตะกร้านะครับเพราะว่ามันทำได้น้อย มันทำได้น้อยนะจริงๆเพื่อนๆดูใน ดูในตะกร้าเอ๊ะไม่น่ามีละนะครับผมเอาออกละ มันมันได้น้อยก้อนเกินนะครับ แล้วเวลาปูมันใช้ปริมาตรเยอะนะครับสี่สิบก้อนต่อหนึ่งตารางเมตรเนี่ยวันหนึ่งเราทำได้ประมาณสามก้อนเองนะ แม่พิมพ์ตัวหนอนนะครับ เป็นปูนธรรมดาเนี่ยผมไม่ได้ใช้ปูนสำเร็จนะครับคือจะใช้ปูนสำเร็จก็ได้นะครับปูนที่ถุงละยี่สิบกิโลอ่ะ ผสมน้ำแล้วใช้ได้เลยแบบนั้นก็ได้นะแต่ว่าต้นทุนในการผลิตมันจะสูงครับ ผมมาใช้ส่วนผสมคือใช้ปูนปอร์ตแลนด์ผสมกับทรายนะครับ ปูนปอร์ตแลนด์ถุงละร้อยหกสิบประมาณโดยประมาณนะครับปูนนกเพชร นกเพชรช้างแดงพวกนี้นะครับประมาณร้อยหกสิบผสมกับทรายอัตราส่วนปูนหนึ่งต่อสองนะครับ ผสมกันเสร็จให้เติมน้ำเข้าไปพอหมาดๆเนี่ย พออัดเป็นก้อนเนี่ยทุนผมจะเหลือ อัดเป็นก้อนที่ไม่มีสีนะครับผมทุนผมจะอยู่แค่สองบาทนะครับ แต่ถ้าไปใช้ปูนสำเร็จอะทุนมันจะประมาณแพงกว่านี้ประมาณเกือบเท่าตัวนะ นะครับมันทำผลิตขายไม่ได้นะครับใช้ปูนสำเร็จแต่ถ้าทำที่บ้านน่ะได้ครับ ทำใช้เองเนี่ยโอเค นะครับ แต่ถ้าทำขายน่ะไม่ไม่คุ้มค่าครับ ขอบคุณครับปากาศครับขอบคุณครับคุณตีนะเดี๋ยวผมจะทำไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ สีผสมกับปูนพี่ อ่ามันมันอยู่ที่ว่าพี่ต้องการสีเข้มมากน้อยขนาดไหนนะครับสีที่เราตั้งตั้งไว้นะครับ ทดลองผสมกับส่วนผสมดูก่อนนะครับแล้วลองชั่งตวงดูนะครับ ผมบอกเป็นปริมาตรที่ชัดๆไม่ได้นะครับอยู่ที่เราพอใจจะให้มันเข้มขนาดไหน นะครับแต่โดยโดยปกติแล้วสีถุงหนึ่งเนี่ยครับมันจะได้ผสมหน้าท็อปได้ร้อยห้าสิบก้อนนะครับ นะครับหรือถ้าอยากได้ปริมาตรที่ชัดเจนเดี๋ยววันหลังผมจะตวงตวงแล้วบอกเป็นปริมาตรให้นะครับ นะครับมันจะได้ใช้มาตรฐานเดียวกันเนาะ แต่ผมเนี่ย เป็นส่วนผสมที่ผมใช้เนี่ยก็ ปูนปูนเอ่อปูนหนึ่งถุงเอ่อสีผสมหนึ่งถุงหนึ่งกิโลรุ่นนี้ครับมันจะทำอิฐตัวหนอนได้ร้อยห้าสิบก้อนนะครับ นะครับประมาณร้อยห้าสิบก้อนนะ นะครับเดี๋ยวผมทำแบบสีให้ดูอีกก้อนหนึ่งนะครับเพื่อนๆก่อนจะไปอิฐบล็อก นะครับ ก่อนจะไปอิฐบล็อกนะครับทำให้ดูรวดเดียวเลยนะ เราจะวางแม่พิมพ์ลงนะครับตัวกรอบนะครับเพื่อนๆวางถาดเข้าไปนะครับวางถาดเข้าไปล็อกนะครับล็อกนะ ล็อกล็อกใส่สีครับใส่สีเข้าไปนะเกลี่ยให้ทั่วครับเพื่อนๆเกลี่ยให้ทั่วเลยนะครับอย่าให้มีช่องว่างนะครับ พอดีสีไม่พอแล้วผมจะเว้นไว้ครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ ให้มันมีสีครึ่งหนึ่งไม่มีสีครึ่งหนึ่งครับเพื่อนๆอ่ามีสีครึ่งหนึ่งไม่มีสีครึ่งหนึ่งนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ส่วนผสมปกติลงไปเลยนะครับ พอดีสีไม่พอนะครับผสมไว้ไม่พอ โอ้โหอย่างอย่างเมื่อยครับ พอต้องก้มอ่านใน จอด้วยนะครับแต่ปกติเนี่ยจะทำไม่ได้ก้มนะครับ ไม่ได้ก้มทำตัวยืดยืดปกติ พอดีไลฟ์สดเนี่ยต้องก้มอ่านไอ้จอด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ พอทนได้ครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะจากนั้นใช้เกียงขัดมันนะครับขัดส่วนผสมนะครับ ให้เสมอกับกรอบนะจากนั้นใช้แผ่นพลิกครับผม พลิกแม่พิมพ์แบบนี้ อันนี้ผมลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่าถ้า ถ้าวางไอ้ตัว ตัวสีเนี่ยไม่กระจายทั่วแผ่นจะออกมา มันหน้าตาออกมายังไง อ๋อตากวันเดียวครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงเอาไปใช้งานได้ครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ มันจะแห้งใช้งานได้เลยครับ เราจะวางแม่พิมพ์นะครับเอ่อวางตัว แม่เหล็กนะครับ วางตรงนี้นะแล้วก็ปลดล็อกแล้วก็ถอดแม่พิมพ์ออกยกตรงๆแบบนี้นะครับ ยกตรงๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับถ้าเรา ถ้าเราวาง วางตัวสีไม่กระจายทั่วแผ่นนะครับ นะครับมันจะมีตัวปูนนะครับแหลมๆขึ้นมาแบบนี้นะ เพื่อนๆเวลาใส่ผงสีนะต้องกระจายให้ทั่วตัวถาดนะครับให้ ให้กระจายให้ทั่วนะครับอย่าให้มีช่องว่างนะครับ หนึ่งชุดนะครับผม หนึ่งชุดจะได้ชุดผลิตแบบนี้นะครับ ได้กรอบได้ถาดได้แม่เหล็กนะครับได้ตัวตำนะครับ ได้ได้เกียงครับ เกียงสามเหลี่ยมไปอันหนึ่งนะครับเกียงสามเหลี่ยมอันหนึ่ง อ่าได้ ได้แบบนี้นะครับได้ได้ตัวถาดถอดกรณีเพื่อนๆไม่มีถาดนะครับ นะครับ มีตัวทำครึ่งก้อนนะครับ มีตัวทำครึ่งก้อนติดไปให้นะครับตัวทำครึ่งก้อนแล้วก็มีคู่มือคู่มือในการดูแลรักษานะครับ นะครับคู่มือในการดูแลรักษา ตะกร้าต่อไปเดี๋ยวผมจะสาธิตอิฐบล็อกนะครับแล้วค่อยไปแม่พิมพ์แผ่นปูทางเดินนะครับ อิฐบล็อกเสร็จปุ๊บก็ไปแม่พิมพ์แผ่นปูทางเดินแบบตัวข้างหลังนะครับตะกร้าหนึ่งตะกร้าสองนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ อ่าเฟิร์บนะครับขออนุญาตเก็บแม่พิมพ์